นู่นอยู่นู่นนะครับ อันนี้เรากลับแล้วนะ เขาบอกจะเอาอีกหอบนึงแล้วก็ขึ้นรถกลับนะครับ ผมก็ไม่รู้นะ เหนื่อยแล้วนะครับ เนี่ยฮะ คนที่เขาฉลาดฉลาดทำงานเป็นนะครับ เขาไม่ทำงานเกินกำลังนะครับ นะ เขาไม่ทำงานเกินกำลังตัวเอง และ เนี่ย ถ้าเรามีเครื่องลากจูงแบบรูปตัว J นะครับ ใครเคยเห็นตัว J บ้างในภาษาอังกฤษ ทำเครื่องลากจูงแบบตัว J นะครับ เอา มัดห่อมัดหญ้าเมื่อกี้ครับ วางตรงช่วงโค้งๆของตัว J นะครับ แล้วก็ทำสายรัดนะครับ ไอ้ตรงตัว J เนี่ยเราจะทำสูงขนาดตัวก็ได้สำหรับวาง2มัดเหมือนตะกี้นะครับ แล้วเราก็ลากตัว J เนี่ย2อันนะครับนะ แล้วเราก็ทำฐานวางหญ้านะครับ นะฮะเหมือนกับรถลากจูงเนี่ยครับนะในตลาด แต่ว่าเราไม่มีล้อนะครับ เราไม่ใช้ล้อ เพราะว่าเจอดินอย่างเงี้ย เจอดินเหลวๆ เดี๋ยวมันก็ไหลนะครับ ดังนั้นใช้เป็นรูปตัว J ลาก เสริมแผ่นเหล็กเข้าไปนะครับ เวลาเราลากเนี่ย สบายนะครับนะ ดินมันเป็นดินอย่างดินเหนียว ไม่ใช่ดินทรายแข็งนะครับนะ เพราะฉะนั้นมันไม่พังนะครับ เราทำคานไม้ขึ้นมาเป็นรูปตัว J นะครับ นะ เวลาลากจูงเนี่ย มันจะสบายมาก เรามัดกอหญ้าเนี่ยวางนะครับ2มัด แล้วก็ใช้สายรัดนะครับ ที่ตัวรถตัว J แล้วเราก็ลากจูงนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัว J ฟึบกอหญ้านะครับ แล้วเราก็ทำขึ้นมาอย่างนี้ฟึบฟึบนะครับสำหรับมือจับนะครับ แล้วก็ลากจูงไปนะครับ สบายนะครับนะ ไม่เหนื่อย ไม่หนัก ไม่ต้องแบกหาม จนกลายเป็นโรคความดันนะครับนะ ไม่งั้นแล้ว คนเราทำงานไม่ใช้สมองนะครับ มันก็จะเหมือน พวก อะไรอะ คนพิการทางสมองนะครับนะ คนเราเกิดมามีสมองปกติธรรมดานะครับ ต้องรู้จัก ทำเครื่องมือที่มันใช้ทุ่นแรงนะครับ ในการทำงาน ทำเครื่องมือขึ้นมาประดิษฐ์เครื่องมือขึ้นมาสำหรับช่วยนะครับ ในการทำงานทำให้ร่างกายเราไม่เหนื่อยนะครับ เราไปแบกหามอย่างนั้นนะครับนะ น้ำหนักมันเกินกำลังของเรานะครับ ทำงานแบบนี้โรคภัยไข้เจ็บถามหา นะครับ แล้วก็มานั่งบ่นลูกหลานว่า ไม่ทำงานอะไรเลยนะครับ มานั่งหัวเสียใส่ลูกหลาน แล้วก็ว่าลูกหลานไม่ทำงานอะไรเลย มานั่งเล่นเกมนอนเฝ้าบ้านนะครับ แล้วก็ไปแจ้ง นะครับพวกหน่วยงาน บอกว่าลูกหลานเป็น พวกอาการจิตเวชอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับนะ มันก็ไม่ถูกต้องนะครับนะ ทำอะไร ควรใช้สมอง เกิดมาครบ32ไม่ ได้พิการทางสมองมาตั้งแต่กำเนิดเพราะฉะนั้นเรา ทำงานต้องรู้จักประดิษฐ์เครื่องมือ ที่เป็นเครื่องมือทุ่นแรงในการทำงานของเรา ทำให้เรา ผ่อนคลายจากความหนักให้กลายเป็นเบานะครับ นะ ถ้าทำแบกหามอย่างนั้นหนักๆอย่างนั้นเห็นไหมครับ ฟางข้าวหญ้าเมื่อกี้มันไม่ใช่ฟางข้าวนะ หนักนะครับนะผมบอกไว้ก่อนหนักกว่าฟางข้าวนะครับ นะไอ้ที่ห่อแบบลักษณะแบบนี้นะครับหนักกว่าฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวมันแห้ง อันนี้หญ้าเนี่ยมันเป็นหญ้าสดมันมีน้ำมันมีน้ำหนักนะครับนะ มันหนักนะครับ เมื่อกี้ผมยก นะฮะ หน้ามืดนะครับ ความดันนี่ขึ้นปึ๊บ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 ไม่รู้ว่าขึ้นหรือลงแต่ที่รู้มันดันฮึบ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 ขึ้นมา ผมหน้ามืดผมเกือบล้มนะครับนะ เกือบล้มทั้งยืนนะครับเมื่อกี้ ผมบอกไว้ก่อนผมเกือบล้มทั้งยืนนะครับ อายุผม45ปีนะครับน้ำหนัก66กิโลกรัม นะครับ พ่อผมเนี่ยเป็นครึ่งนะครับครึ่งอายุผมนะ เป็นครึ่งอายุผมนะครับ แล้วก็มาแบกหามแบบนี้ เมื่อกี้ผมเห็นเขาแบกเขาบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวกูทำให้ดูว่ายกไปยังไงแบกไปยังไง ยกขึ้นมา ผมสังเกตที่ใบหน้า ปากสั่นหน้าสั่นตัวสั่นเกร็งสั่นเทาเลยนะครับนะ แล้วก็เป็นโรคความดันด้วยนะครับนะ แล้วคิดดู ทำงานให้โรคภัยถามหาให้โรคภัยเข้ามาทำร้ายร่างกายตัวเอง แบบนี้ถือว่าเป็นคนไม่มีสมองนะครับเป็นคนไม่มีระบบความคิดทางสมองนะครับไม่มีการพัฒนานะครับ นะ ทำให้ ตัวเองเดือดร้อนนะครับ ทำงานไม่คิดนะครับ นะ แบบนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็มาว่าลูกหลานพอลูกหลานบอกว่าให้ประดิษฐ์เครื่องมือนู้นเครื่องมือนี้ ก็บอกว่าฝันเฟื่อง อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ไปแจ้งความบอกตำรวจบอกอนามัย ให้มา ตรวจดูสุขภาพจิต คิดฝันเฟื่องนู่นฝันเฟื่องนี่ฝันเฟื่องนั่นอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่น นะครับนะ มันไม่ถูกต้องนะครับ นะ ไปให้โรงพยาบาลจิตเวช บอกให้โรงพยาบาลจิตเวชควบคุมบอกว่า พยายามควบคุมมันนะ ต้องบังคับให้มันกินยาห้ามขาดยา นะครับและดูผมทำงานนะครับ ปี 2565 ลงมาทำงาน ร้านหมู ทำงาน ยามรปภ. ทำงานขับโค้ชขับไลน์แมนนะครับ รับส่งผู้โดยสาร รับส่งอาหารและพัสดุนะครับ แตกต่างกันกับที่พ่อที่แม่ผมไปแจ้งความไหมนะครับ แตกต่างกันกับที่ พวก คณะผู้ใหญ่บ้านมาควบคุมตัวผมไหมนะครับ การที่เด็กวัยรุ่นไปมั่วสุมนั่งกินเหล้ากันทุกวัน เล่นการพนันกันทุกวัน เสพยาค้ายา ผมจนผมต้องบุกเข้าไปถ่ายนะครับเพราะว่ามาก่อกวนผม มาข่มขู่มาทำให้ผมกลัวนะครับ แล้วก็ พอผมเอารูปภาพลงมา ก็กลายเป็นปัญหาก็มาโทษนะครับ ทีนี้ก็ ไล่บีบบังคับกันเองนะครับคนในหมู่บ้านคนนู้นต้องกินยาคนนั้นต้องกินยา ของโรงพยาบาลจิตเวช นะครับนะ แล้วไอ้พวกยาโรงพยาบาลจิตเวชโรงพยาบาลจิตเวชมันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามานั่งล้อเล่นกันนะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับนะ ยามรปภ.นะครับ มา2 เดือน ที่ผ่านมานะครับ ก็มีรปภ.ตายในสวนสาธารณะลุมพินีนะครับรปภ. PCS ไปสอบถามดูได้นะครับ นะ เป็นยามรปภ.ที่เข้าเวรในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นั่นนะครับนะฝั่งตรงข้ามกับสวนสาธารณะนั่นนะครับ หัวหน้ามาตรวจดู บอกว่ารปภ.คนนี้ ต้องกินยาโรงพยาบาลจิตเวชมาทำงานนะครับพอกินเข้าไปแล้วก็มีลักษณะอาการง่วงนอนมึนเมา ลื่นล้มไถลลงไปโดนหัวไปโขกกับหินไถลลงไปในน้ำจมน้ำตายไม่มีคนเห็น นะครับ นะ ในสวนสาธารณะลุมพินี มานั่งพักผ่อนนะครับ หมดเวลางานก็มานั่งพักผ่อนทีนี้กินยานะครับ กินยาตอนช่วงเช้าเพื่อที่จะกลับไปนอนแต่ว่ามานั่งพักผ่อนก่อนแต่กินเสร็จแล้วมึนเมาง่วงนอน นะครับ หัวทิ่มดินไปโขกกับ หิน นะครับตายนะครับ จมน้ำตาย และนี่คือ ผลเสีย ซึ่งเกิดจากฤทธิ์ยาของโรงพยาบาลจิตเวชซึ่งมันไม่ควรที่จะเอามาล้อเล่นกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นอะไรนะครับไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้ดื่มเบียร์ ไม่ได้ดื่มน้ำกระท่อมไม่ได้ดูดกัญชาไม่ได้ดูดยาม้ายาบ้านะครับนะ เพราะฉะนั้นอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ มาจัดการมาควบคุมผมผมก็พร้อมต่อสู้ตลอด24นะครับนะ ผมไม่สนโลกนะผมลงโพสต์ด่าอย่างเดียวนะผมบอกไว้ก่อน มายุ่งวุ่นวายกับผมนะ ผมน้องเจ็กท่าพุนะครับ นะที่หมอปลาไปช่วยนะครับ จากวัดท่าพุราชบำรุงนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับนะ อันนี้จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมก็กลับมาแล้วนะครับ หลังจากไปทำงานเมื่อปี 2565 นะครับ รถโดนยึดเรียบร้อยนะครับ โดนพวกเด็กวัยรุ่นที่กินน้ำกระท่อมดูดกัญชามาขับเบียดขับเฉี่ยวขับชน นะครับ แล้วก็โดนระงับแอปนะครับเพราะลงไปมีปัญหากับเขา คันที่ 2ที่ถอยมาก็โดนยึดไป คันที่ 1 ก็ตามมาติดๆนะครับ เพราะว่าเอาคันที่ 1 ไปเข้ากับติดล้อนะครับนะ สำหรับใช้เป็นทุนค่าน้ำมัน ทุนกินข้าวในการทำงานนะครับ ตอนเป็นรปภนะครับนะ